โม่มันอ่อนๆก็มี
โอ้ยเบิดจังที่เราเคยได้กิน โอ้ยจะปลูกถ้าไม่เคยกินบ่เบิดพี่น้อง มันว่าไหนมันกันหลายที่ตั้งบ่ปลูกหลายสิกินบ่เบิด ปลูกถ้ามีก็สิกินบ่หวาดบ่ไหวอยู่นี่ หน่อยอยู่
น้องไว้กินกับแก้ว
จังไดงาหุ่นงาที่มันมาเอาไปกิน เดี๋ยวอยู่เฮือนกับพ่อ ถ้าถุงจะรอเรียน มีค่ะ
โอ้
ใจไม่สัมผัส
อันนี้ก็เฒ่าแก่ให้แตงโมนะพี่น้อง อันนี้ทำเฒ่าแก่ให้แตงโมครับ ปลูกแตงโมมา5-6 ปีครับบ่ได้ทุนขึ้นจักเที่ยเพิ่นว่า ขาดทุนตลอดแต่ว่าปีนี้แตงโมล้นตลาด แถวบ้านผมนี่แหละ ผมบ่บอกดอกว่าพิกัดอยู่ไสบอกแล้วพี่น้องก็มาบ่ถือดอกอยู่ในเลิก บอกแต่ว่าอยู่ละเอียดครับหนองพอก ถ้ามาซื้อฮอตไทยนี่ซื้อ1แถม3หน่อยๆเนี่ยเอาไปต้มกินกับแก้ว แต่ว่าก็สิเหลือหลายรุ่นอยู่ครับเพราะรุ่นแรกมันสุกว่าท่านกันเนาะมันจะมีหน่วยแก่หน่วยอ่อน นี่ก็เป็นมือเก็บของมือแรก มือแรกที่เขาจะมาเก็บ แต่ว่าขณะเห็นใจเกษตรกรนี่นะครับว่าเก็บแล้วจักสิเอาไปขายไสว่าซั่น ก็สิไปกองไว้ตารางเฮียนละซะก่อน ผู้ใดซื้อก็ขายครับ คนแจกพี่แจกน้องก็แจกไป ได้เงินค่าปุ๋ยขึ้นบ่เนาะ เอามือสีกเอาได้เลยครับนี่สีกเลย สีออกสีออก ว่ามันน้ำล้างถ้วยพี่น้องฮอตะบาน ฝนตกสีกมัน
เอามาเอาไปกินรถเก็บมาได้ก็กินได้อยู่นี่ไม่ได้กินขายได้หนิ
นี่แหละครับ ไปแล้วแต่เฮา
ของพระเจ้า
วันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับช่อง YouTube บ้านนอก วันนี้อยู่ท่ามกลาง ไร่แตงโมครับวันนี้มาเก็บบักโม นี่ครับ แตงโมพันธุ์จินตหราแตงโมพันธุ์จินตหราแต่ว่า
ทำไมจะเอาไปใส่เตียงเอาไว้แยกๆไว้
มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับมาดามแล้วครับ
วาง ใช่นั่นน่ะ
ว่ามาดามเพิ่นก็ไปดีแล้วเขาวัดเขาว่าบวชไปแล้ว ก็เบิดภารกิจแล้ว ถือว่าการช่วยเหลือคนหนึ่งคน ก็ได้จบสิ้นลงแล้วครับที่เหลือก็แล้วแต่ ดวงชะตาฟ้าลิขิตของมนุษย์ที่ได้ ขีดเส้นมาครับ ว่ามัน แล้วแต่บุญแต่กรรมจบง่ายๆ ไม่ต้องเว้าถึงอีก มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา กินหมกโม่ พี่น้องมากินหมกโม่ครับ แตงโมตอนนี้กำลังล้นตลาดครับภาคอีสานเพราะว่ามันสิออกพร้อมกัน แตงโมแตงไทย สารพัดแตงครับแตงร้านแตงกวาแถว บ้านผมเขาจะปลูกหลายหลาย
เราไปกินน้ำก่อนนะ
จะปลูกหลาย อันนี้ขายยุงเทพกับหน่วยละ 30ลูกละ 30-40 บาทแล้วครับขายยุงเทพ
ว่าไปกินเสียนั่นมาเสียอะไรย่าน
แต่ว่าอยู่บ้านผมนี่ แจกฟรีครับแจกฟรี ซื้อ10 บาทในหาบเซ่ครับนี่
ถ้าแต่น ญาติเมื่อมันจะได้กินไรมันตายถึงจากโค
หาบเซ่ จักสิเอาไปขายซะพี่น้องเพราะว่า แถวนี้กับ ไปตลาดกับไปบ่ได้ไปขายน้ำตลาดนัดกับบ่ได้ เพราะว่า โรคระบาดที่คู่มือนี่พี่น้องกับหูจักอยู่ ปกติเนี่ยสิไปขายตามรถเล่หรือว่าขายตลาดนัด บาดนี้มันกระทบกระเทือนไปเบิดครับ ตลาดค้าชุมชนตลาดนัดในอำเภอหรือว่าตลาดนัดน้อยๆ หรือว่าแผงค้าต่างๆขายกับบ่ค่อยได้คนกับบ่ค่อยมาซื้อ น่าเห็นใจเกษตรกรนะครับผมว่า ลงทุนไปหลายอยู่ครับลงทุนจากค่าปุ๋ยค่า ฮอร์โมนฉีดเร่งความหวานความยังก็ว่าไปหลาย ผลสรุปออกมาแล้วว่า มันมาติดโรคระบาด2 บาทนี่ที่กำลังระบาดอยู่ทุกวันเนี่ย มันทำให้เกษตรกรของเรามันขายของไม่ได้ ผลกระทบไปเบิด บ่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือว่าตามมันนอกชนบทครับ กระทบกันไปเบิด น่าเห็นใจครับบ่ฮู้ว่าสิว่าจังได ตัวผมเองผมก็โดนกระทบแบบว่า ตรงๆเลย ตกการตกงานมาจากกรุงเทพ แบกภาระหนี้สินต่างๆพี่น้อง โดยที่งานเราก็ไม่มี มาตรการรองรับต่างๆอะไรรัฐบาลก็ไม่มี อันนี้บ่ได้มาเล่าเรื่องการเมืองครับผมจะมาพูดเรื่องแตงโม
น้องย่าเสียงวายหยัง
แล้วพี่น้องครับวันนี้ก็ เก็บแตงเก็บยางเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำไหลนี่แล้วสิตายแล้วสิบ่ได้ไปทางใดท่านปู่กะ
เก็บแตงเก็บยางเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ได้ประมาณจักตันหนึ่ง ประมาณจักตันหนึ่งครับแตงโมแตงไทย
เอาเราได้ไปหยัง
แต่ว่าเก็บแล้วจักจะเอาไปขายใส่พี่น้อง อุกอังน้ำเพิ่นเดียวเจ้าของให้เพิ่น
นี่แม่คือบ่แล่นส่งออกไปซื้อกล้วยเล็กเจ้า
ลงทุนมากกับหลายบาท แดดเปรียงๆครับช่วง
เอาเราบัดนี้นี่น้ำมันสิลงเด้
กำลังสุกครับ
ยากมันล่ะพวกเล็กก็ได้มันก็หนักเนาะแตงโมมันบ่แม่นโม่
อันนี้เป็นแตงไทยครับแตงไทย ฝั่งนี้เป็นแตงโม
ตอนแรกซื้อไปรอดแล้วเป็นหยัง
กำลังสุกพอดีครับหอมๆอยู่ กองเต็มให้เน่าเต็มให้เลยพี่น้อง
เนี่ยมันลม
บอกมาตัดเสียดายมันหลายบ่สิขาย ตลาดกับเขาว่าได้ กระทบโควิดเบิด
ฮะ บ่มีนั่นก็บ่มีน้องเบิ่งแล้วบ่รู้นั่นล่ะนั่นเก็บได้อยู่บ่
แม่ค้าก็บ่กล้า มารับซื้อ ไปแล้วจะอย่าไปขายใส่เพิ่นว่า
บ่ว่าฉีดฮอร์โมนบ่
น้ำตลาดนัดน้ำหยังมันก็ขายบ่ได้
3 เทื่อ บ่ตั้งบ่มีหมาก
นี่ล่ะมันเป็นที่มาของเขาว่า
แตงบวบแตงบ่มี
มันกระทบเบิด โรคระบาดนี่มันกระทบเบิดการเกษตรกร
มาบักหม้อพ่อได้กินแกบักแตงมันจังอืดแตงบ่มี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
หยัง
สำหรับการเก็บแตงโมกับเก็บแตงไทยครับ
แตงบ่มีหมาก เอ้า
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้
บ่มีบ่เห็นมันบ่ดก
ช่อง YouTube บ้านนอกอาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า
เห็นมันหล่นขวดตุ้นเดียว
มันติดการติดงาน
หล่นขวด
หลายครับงานส่วนตัวและงานเกี่ยวกับพวก เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละ ก็สิ 2-3 มื้ออัปเดตพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง รับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อนนะครับเธอยังไม่ลืมครับ YouTube บ้านนอกยังไม่ลืมเพื่อนๆติดตามอยู่ตลอด
บักแตงชุดสองนี่แต่ว่าสิได้กินหลายกว่าชุดแรก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีให้กับช่อง YouTube บ้านนอกช่องน้อยๆช่อง
มันดกเนาะ แม่นชุดสองนี่มันความกำลัง
น้อยๆช่องบ้านนอกครับ
แล้วชุดแรกบ่กระโดดเด้
บ่มีอย่างหลาย
มันห่าง
นอกจากคำว่าจริงใจ
เดี๋ยวหาบ่เห็นบ่ นี่ล่ะคันมันได้กินสุกกินหยังมันก็สิรอบสองนี่ล่ะ
ขอลาพี่และน้องไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มันมีอยู่ไหม มีอยู่